สี่ยังมีอยู่ไหมคำถามถ้ายังมีอยู่ยังโยกอยู่ยีบละให้เร็วการละตัวถีนมิทธะละยังไงลุกไปเดินจงกรมก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ไม่ใช่นั่งแช่อยู่ที่เดิม อุทธัจจกุกกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญ คิดไม่หยุดไม่ถอยฟุ้งซ่านแล้วก็รำคาญว่าทำไมไม่หยุดคิดสักที รีบตัดความคิดตัวเองให้ได้โดยเอาสติกลับมาตั้งอยู่กายหรือลมหายใจ ตัวสุดท้ายคือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยยังมีความลังเลสงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอยู่ไหมยังมีการลังเลสงสัยในสภาวะที่ตัวเองกำลังปฏิบัติอยู่ไหมว่าวิธีการที่ตัวเองปฏิบัติถูกหรือผิด เราปฏิบัติมาถูกปะวะใช่วิธีการหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงดีว่าจะไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนใครยังคิดนึกติดตึกอย่างนี้อยู่นะไม่มีทางที่จะดับนิวรณ์ห้าได้เพราะอะไรมันเป็นความเครื่องขวางกั้นต่อความสงบของเรา เพราะเวลามันขวางมันเป็นนิวรณ์มันเป็นเครื่องขวางก็เข้าสู่กระแสของความสงบไม่ได้ ใครทำคุณธรรมห้าอย่างนี้ได้เป็นคุณธรรมของความไปเกิดเป็นพรหมได้ คุณธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดามีอะไรบ้างพรหมวิหารสี่หรือไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ คือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอธิบายหลายที่แล้วไปฟังย้อนหลังเอาสี่อย่างนี้นี่ก็เป็นคุณสมบัติของการไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้หรือไปเกิดเป็นเทพนิกายใดนิกายหนึ่งก็ได้หรือไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ พวกนี้เรียกว่าเหตุปัจจัยของการไปเกิดเป็นพรหมทั้งสิ้นเห็นไหมนี่คือหลักเหตุหลักเกณฑ์หลักการของการนำไปสู่ของการเกิดเป็นพรหม เนี่ยเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเวลาเราได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องนำไปปฏิบัติแก้ไขที่ตัวเองเนี่ยคือวิธีการแก้ไขความทุกข์แต่ไอ้มนุษย์ในโลกเรามันโดนความกลัวเข้าจู่โจมอ่ะ มันไม่รู้วิธีการแก้มันไม่รู้หลักสัจจะความจริงมันก็ไปหาที่พึ่งผิดไปนั่งอ้อนวอนขอร้องขูดหวยรวยเบอร์กับกระโถนบ้างกับต้นไม้บ้าง กับจอมปลวกบ้างกับเสาหลักเมื่อบ้านหลักเมืองเสาอะไรนะ เสาไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้เสาตอหม้อไอ้ตอหม้อถนนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นอยู่โอ้โหไปจุดธูปจุดเทียนขูดเอาดอกไม้ธูปเทียนไปนี่บ้านอาจารย์มีด้อมทุยแล้วนะตอนนี้ ไปขูดหวยกับควายก็ได้ เดี๋ยวกูจะเอายันไปเขียนควายแล้วเอาทองไปเปลี่ยนพวงมาลัยสามสีไปคล้องเอาผ้าสามสีไปพัน กูจะเอาเป็นแบบเอาให้เป็นสายมูให้สุดไปเลยลองดูซิว่าใครจะไปขอแล้วได้เทพเทวาเดี๋ยวกูจะให้แอดมินหมีเนี่ยไปนั่งขายน้ำแดงให้แอดมินแหลมไปนั่งขายพวงมาลัยธูปเทียน เอ่อให้แต่ละคนแอดมินแอดมินมาทำอาชีพอยู่ที่บ้านไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งใบหวยอย่างเดียวกูนั่งอยู่ในสำนักนั่งใบหวยอย่างเดียว งวดไหนถูกก็รอดไปงวดไหนไม่ถูกก็ว่ากันใหม่เดี๋ยวมันก็แห่กันมาเอง เนี่ยคือสายมูเพราะเรามีที่พึ่งผิดเราเลยไปพึ่งอะไรไปพึ่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพึ่งหมอดูร่างทรงว่าใบหวยให้หน่อยเอาหวยให้หน่อยถ้ามันรู้ว่าหวยออกอะไร ถามจริงๆมันจะมีใครวะที่จะไปบอกวิธีการบอกเลขหวยอ่ะให้คนอื่นซื้อมันไม่ไปเหมาแผงลอตเตอรี่เองไม่ดีกว่าหรอวะมันไปหาเจ้ามือเองแล้วมันไปเล่นแบบหนักๆแพงๆเองไม่ดีกว่าแล้วถ้ามันรู้อ่ะคำถาม แต่เพราะมันไม่รู้ไง มันเลยใบ้ไปเรื่อยเปื่อยอะไรบ้างถูกบ้างผิดบ้างไปตามเหตุตามปัจจัยตัวเลขอ่ะมันเป็นอะไรที่มันจะสามารถเดินไปสู่ความเห็นผิดได้หมดนี่เรามีเวลาถึงกี่โมงเนี่ย ทัวร์ต้องออกกี่โมงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะทัวร์ทัวร์ออกแต่ว่า ส่วนใหญ่ยังอยู่
อ๋อทัวร์ไปก่อน
ทัวร์ไปทัวร์ไปแค่ปาเดียวไม่ไม่กระทบ
อ๋อ ใครอะทัวร์มีใครบ้างยกมือหน่อย
ข้างหลังอ่ะหนูให้นั่งโซนหลังทยอยค่อยๆออกนะคะ
อ๋อออกไปแล้วเหรออ๋อ
ไม่เขาก็ยังค่อยๆทยอย
อันไหนอะอยู่เลยยกมือหน่อยใครเป็นทัวร์
น่าจะออกไปแล้วค่ะค่อยๆทยอย
อ๋อเขาไปไหนกันไปมูเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อนึกว่าไปมู
ไม่ต้องไปเพชรบุรี
อ๋อไปเพชรบุรีไปทำอะไรล่ะ
อ๋อก็ไปนอนไปเที่ยว
บ้านไม่มีนอนเหรอทำไมต้องไปนอนเพชรบุรี จะต้องสรรหาสารแหนเสียเงินเสียทองกันไปนอนที่อื่นนะ
คือหนูว่าทำธุรกิจหนูก็ต้องทำเส้นทางให้มันมาแมท
อ๋ออ่ะแล้วทีนี้เราทำเส้นทางอะไรเมื่อเราไม่ได้ทำสายมูแล้วไปนอนพักทำอะไรกันนอนนั่งสมาธิ
ใช่ก็วันนี้
ปฏิบัติธรรมสอนธรรมะ
วันนี้คอนเซปต์ก็คือทำฟังนอนเล
ทำฟังนอนอะไรวะฟังธรรมนอนเล
ใช่
อ๋อฟังธรรมอันนี้คือไปนอนที่ทะเลเหรอแล้วกิจกรรมที่ทะเลมีอะไรกัน
ใช่ ก็ปาร์ตี้ปิ้งย่างแล้วก็นอนไม่มีอะไร
อ๋อก็คือไปปิ้งย่างที่ทะเลแล้วจัดกิจกรรมปาร์ตี้มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเขาไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่
ไม่มีโอ้ทำไมไม่มีกูจะได้ไปด้วยนะ
ผู้สูงอายุทั้งนั้นค่ะอาจารย์
อ๋อสูงอายุสูงอายุก็เต้นได้หมอลำไงลงไปสิ ไม่เหลือหรอกแล้วจะชอบหมอลำด้วยนะประเด็น แล้วมันดีไหมประสบความสำเร็จไหมทัวร์ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้สูงอายุเยอะ
อืม
ฟังธรรมฟังธรรมก็มีส่วนมากค่ะ
อื
แต่ว่าพอพออายุเยอะแล้วเนี้ยเขาก็อยากจะไปพักผ่อน
ม อ๋อก็เป็นทัวร์เหมือนไปพักผ่อนสงบเสงี่ยมอะไรอย่างนี้นะปฏิบัติธรรมเออเข้าท่านะ ถ้าจับเป็นคอร์สปฏิบัติมีทัวร์ไปแล้วมีคอร์สไปลงก็ดีเหมือนกันนะ
หนูก็อยากให้ไปอาจารย์
แต่จะไม่มีคิวคนอื่นเยอะแยะเราจะเชิญอาจารย์อยู่คนเดียวล่ะ
แต่ มันไม่ได้กระแส
อ๋อไม่ได้กระแส อ๋อ เออกระแสกูก็เลวทรามต่ำช้าลงทุกวันนะทุกวันเนี้ยนะ คนก็พยายามลากลงให้ได้นะ เออเราได้ถึงกี่โมงอะความเป็นจริงแล้วมันได้สี่โมงที่เวลาจริงๆคือสี่โมงใช่ไหม อ๋อสามโมงครึ่งอ๋ออีกสิบห้านาที แล้วถ้าสี่โมงก็เราจะไปทานงานอีกต่องานอีกทันเหรอ อ๋อเพราะจะมีงานสี่โมงครึ่งอีกที่หนึ่ง
นั่นน่ะ
แต่ที่นี่อยู่ได้ใช่ไหม อยู่ได้เนาะโอเคเพราะว่ายังไม่ได้ตอบคำถามเลยสักอันหนึ่งเนี่ย
ไปหมดเลยนะ เต้นไปหมดเลยนะ
แน่นเนี่ยงานวันนี้เมื่อเช้าไปกราบครูบาอาจารย์ที่พอดีครูบาชัยวัฒน์ท่านเมตตาเชิญอาจารย์ไปงาน เปิดฉลองอะไรสักอย่างอาจจะไม่แน่ใจนะก็ไปไปเจอท่านมาเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านแต่ตีห้าครึ่ง ออกไปถึงเสร็จปุ๊บก็ไปจัดแจงจัดการกราบหลวงตาสินทรัพย์กับครูบาชัยวัฒน์แล้วก็ รีบเดินทางออกมาตอนสิบโมงเพราะกลัวจะมาไม่ทันที่นี่ก็เกือบจะเฉียดฉิวเกือบจะไม่ทันเหมือนกันก็มาถึงนี่สิบนาทีเริ่มใช่ไหมก็มาจัดทรงจัดซูมอะไรอีกก็รีบเดินทางเข้ามาเวลาเดินทางเข้ามาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวที่นี่เสร็จปุ๊บก็ไปต่ออีกที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เราไม่เคยจำที่ตัวเองบรรยายแต่พรุ่งนี้ไปโคราช Terminal Twenty One โคราช บรรยายที่โคราชตอนสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าถึงเที่ยง ก็จะบรรยายที่โคราช Terminal Terminal โคราชนี่น่าจะครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจในห้างอะนะเพราะว่าเราในห้างคนจะมาเยอะมากครั้งที่สองเหรออ๋อจะเคยไป Terminal มาแล้วเหรอ เหรอครั้งที่เราไปบรรยายอะไรอ่ะ จำไม่ได้ในห้างเหมือนกันเหรอครั้งที่เราก็บรรยายในห้างเหรอ ของใครอ่ะ เอ้าเหรอเราเคยไปบรรยายในเทอร์มินอลเหรอ
ที่โคราชเหรอครับ
อืม
ที่โคราชเคยไปครั้งหนึ่งครับ
คนเยอะไหม
เยอะมากครับ
ห้างแตกเลยครับ
ห้างแตกเลยครับ
ทำไมจำไม่ได้เลยวันนึกไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อไม่น่าเราทำไมเชิญกูไปอีกรอบนึงอะนะ เพราะห้างแตกนี่เองปรากฏครั้งนี้แตกจริงคือไม่มีคนไปเลย แล้วพรุ่งนี้จะไปซื้อควายด้วยประเด็น ควายอนุสาวรีย์ควายไม่พอมันน้อยเกินไปต้องไปหามายัดให้มันแน่นๆเอาไว้พวกมึงขอหวยละประเด็น อาจารย์คะซื้อหนังสืออาจารย์มาอยากขอให้อาจารย์เซ็นหนังสือได้ไหมคะได้ตอนเลิกเดี๋ยวให้เซ็น มีวิธีการจัดการกับคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองยังไงบ้างคะ ดูดุก็แล้วด่าก็แล้วยังเป็นเหมือนเดิมมีวิธีจัดการกับคนที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองคำถามหน้าที่มึงหรือหน้าที่มัน หน้าที่มัน ไม่ใช่หน้าที่เราถูกต้องไหมแล้วไม่ใช่หน้าที่เราต้องสารแหนเรื่องเขาไหม ไม่ควรยกเว้นเขาเกี่ยวกับครอบครัวเราญาติสารหิตเราหรือเขาเป็นลูกน้องเรา อันนี้สมควรแก่การพูดเพราะมันเกี่ยวข้องกระทบกันแต่ถ้ามันเป็นหน้าที่เขาไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเราเตือนแล้วเขาไม่ฟังวางเฉยเลยไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ต้องไปจัดการอะไรแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเราวิธีการจัดการคือค่อยๆบอกค่อยๆสอนเขาหาวิธีลงโทษอย่างเมตตาสงสารอย่าไปทำลายทำร้ายกันอย่าไปด่าดูด่าว่ากล่าวกันตำหนิติติงกันตามธรรมนะอย่าไปทรมานทรกรรมกัน นะ ให้มีสติในการตักเตือนกัน ถ้าหนูอยากสอบ อยากสอบ ที่หนึ่งถึงแปด ต้องทำยังไงเหรอคะถ้าหนูอยากเจอ วงบัส ต้อง ต้องทำอะไม่เข้าใจงงอ่ะ ใครถามอ่ะ งงอ่ะไม่เข้าใจอันนี้งงอ่ะหมายถึงอะไรวะ โหน่งมีครอบครัวแล้ว แต่ยังไปเที่ยวนวดสปาเพื่อสุขภาพ จะผิดศีลธรรมเป็นบาปไหมครับก็เนื้อสุขภาพเนื้อสปาเพื่อสุขภาพไม่ได้ผิดอะไร คำถามคือสุขภาพส่วนไหนอ่ะ ถ้าส่วนอื่นนี่น่าจะไม่ได้นะถ้านวดคลายเส้นสปาตามธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรเคลื่อนออกจากฐานอันนี้ไม่น่าผิดอะไรแต่ถ้ามีน้ำเคลื่อนออกจากฐานนี่ผิดเลยนะ อันนี้ไม่ได้แล้วนะอันนี้เรียกว่าประพฤตินอกใจแล้วไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราไปนวดผ่อนคลายคือนวดเขาเรียกอะไรนวดแบบนวดอโรมาอะไรตามปกตินวดน้ำมันแต่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกามอย่างนี้นะกามราคะนี่ไม่ได้ผิดอะไรสามารถทำได้ นะแต่ถ้าเป็นไปได้คือขอเมียก่อนนะถ้าเมียอนุญาตค่อยไปถ้าเมียอนุญาตทำได้นะทำได้แต่ถ้าไม่อนุญาตห้ามทำนะเพราะฉะนั้นลองขอเขาก่อนว่าเออจะขอไปไปนวดแบบเนี้ยไอ้นวดแบบที่ความหมายของเราว่าเนี่ยนวดหน้าเลยนะขอเขาถ้าเขาอนุญาตค่อยไปถ้าไม่อนุญาตแอบไปคือบาปนะผิดศีลนะเออประพฤตินอกใจนะผิดหน้าที่ของความเป็นสามีภรรยาต่อกัน วิธีหลุดพ้นจากคนที่ทำให้เราเจ็บ ทำยังไงอ่ะมึงก็แค่เดินออกมาแค่นั้นเอง เขาทำให้มึงเจ็บจะไปทนอยู่ทำไมอ่ะ คำถามก็ในเมื่อมันทำให้เราเจ็บเจ็บอยู่ซ้ำๆน่ะ มันก็ต้องเดินออกมาแล้วไหมอ่ะ แค่เราเดินออกมามีสติสัมปชัญญะแล้วยอมรับตามความเป็นจริงทุกในวันนี้ให้มันขาดสะบั้นไปดีกว่าทุกไปตลอดกาลยาวนานเพราะมันทำให้เราเจ็บซ้ำๆผิดหวังซ้ำๆ ทรมานซ้ำๆมันกี่ปีกี่เดือนนะถ้าเรายังทนอยู่ต่อไปมันก็จะอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเดินออกมาในวันนี้ทรมานไม่เกินสามเดือนหายเลยนะ เอายังไงอ่ะอยู่ต่อไปสามปีกับจบวันนี้แค่สามเดือนเลือกเอาจะเอาอะไร เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องมีความฉลาดอดทนอดกลั้นในการจิกกระบาลตัวเองออกจากความทุกข์นั้นให้ได้ อาจารย์จิกตัวเองไม่ได้นะเพราะมันหมดแล้วไม่มีอะไรให้จิกแต่พวกเรายังมีผมให้จิกได้จิกซะนะลากตัวเองออกมาจากความทุกข์เหล่านั้นอย่าเอาตัวเองไปจมสยบมัวเมาหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์และสุดท้ายแล้วมันเป็นอกุศลนอนในสันดานเรามันอยู่ในใจเราตลอดเวลาเมื่อมันอยู่ในใจตลอดเวลาความทุกข์ร้อนย่อมเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสอย่างยิ่งเดินออกมาซะอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์ เคยพูดทำร้ายจิตใจพ่อแม่บาปไหมคะ คำถามคือทำร้ายจิตใจมีเจตนาไหมล่ะถ้ามีเจตนาเป็นกรรมคือมีเจตนาในการทำประทุษร้ายใจเขาเลยให้เขารู้สึกเสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลให้เขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจกับคำพูดของเราอันนี้มีเจตนาประทุษร้ายคำนั้นนับเป็นคำหยาบด้วยนะ แม้จะเป็นคำที่ไม่หยาบเลยแต่มีเจตนาประทุษร้ายให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจเรียกว่าหยาบแล้วไม่สำรวมวาจาอาจารย์ถามว่าเราขึ้นเสียงกับพ่อแม่แล้วโวยวายโผงผางแต่ไม่มีคำหยาบไปนะไม่มีมึงกูไม่มีหาเหวไม่มีอะไรเลยแต่ปรากฏว่าในสี่ข้อเราจะเอาไปลงข้อไหนหนึ่ง พูดโกหกในขณะที่ด่าจริงไหมล่ะจริงเขาทำจริงๆสอง พูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันในขณะนั้นเราคุยกันอยู่สองคนยุยงไหม ไม่ได้ยุยงนะเพราะเรากำลังพูดกับเขาตรงๆเลยใช่ไหม สาม พูดคำหยาบคายสี่พูดเพ้อเจ้อ ในขณะนั้นเพ้อเจ้อไหม ไม่ได้เพ้อเจ้อพูดความจริงแต่เป็นไงแต่เราโมโหเราโกรธอะไรสักอย่างแล้วมันจะเอาไปลงข้อไหนอ่ะก็ต้องคำหยาบหรือต้องป่ะคำหยาบคือคำที่มีเจตนาต่อการประทุษร้าย ถ้าใจประทุษร้ายแม้จะพูดจาดูเหมือนไพเราะเพราะพริ้งแต่มีเจตนาในการค่อนแขวะทำร้ายน้ำจิตน้ำใจคนนั้นเนี่ยให้ย่อยยับล่มจมเสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลนั่นเรียกว่าหยาบ หยาบเลยเพราะมีเจตนาเช่นเรากำลังคุยกับแม่แต่เราขึ้นเสียงทำไมต้องทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ แล้วเราก็ว่าเขาอย่างรุนแรงแต่ไม่มีคำหยาบลงสักคำนั่นแหละเรียกว่าหยาบ หยาบช้ามันอยู่ที่ไหนอยู่ในใจแล้วมันออกมาที่ไหนปากใจมันอาจจะอยากพูดมากกว่านี้ก็ได้แต่ด้วยความเป็นแม่มันเลยเกรงใจไงเลยพูดแค่นี้พอแต่ถ้าเราไม่ใช่แม่มันด่าสาเสียเสียเลยไหมไม่เหลือเละใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่แม่เนี่ยมันด่า สะบั้นหันแหลกหมดแล้วด่าฉีกอะด่าเปิงหมดอะไม่เหลือเลยใช่ป่ะ ดังนั้นมันพยายามระงับยับยั้งตัวเองอยู่ด้วยการสำรวมวาจาแต่สุดท้ายก็ยังนับว่าเป็นคำหยาบเพราะยังไงก็พูดมีเจตนาประทุษร้ายต่อคนเป็นแม่เป็นพ่อของตัวเองอยู่ดีเห็นไหม ดังนั้นหยาบไม่หยาบวัดที่เจตนาด้วยนะดังนั้นตัวนี้นับว่าบาปด้วยเพราะเรามีเจตนาในการทำร้ายจิตใจพ่อแม่เราพูดว่ามีเจตนาในการทำร้ายก็ย่อมได้รับผลของวิบากนั้นด้วย คบกับแฟนมาสามปีกว่าเข้าปีที่สี่ ช่วงหลังมานี้มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยมากหนูจะปรึกษาต้องทำยังไง เพราะตัวหนูเองก็ไม่อยากทะเลาะแล้ว แล้วมึงไปทะเลาะเขาทำไมอ่ะ คือแค่เราไม่ต้องทะเลาะกับเขามันจบไหมล่ะเขาอยากจะโวยวายอยากจะด่าทอต่อว่าอยากจะทะเลาะกับเราแต่เราไม่พูดอ่ะเราเงียบเดินหลบเข้าห้องไปยืนยิ้ม หรือไม่ก็บอกโอเคเข้าใจเดี๋ยวจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วกันไม่ต้องไปทะเลาะแต่ถ้าเราบอกว่าทำไมจะทำแบบนี้เอาก็มึงทำก่อนกูทำมาอ่ะแล้วมึงทำทำทำกูทำไมมันจบไหมไม่จบมันต่างคนต่างอะไรทิ่มแตงกันด้วยวาจาหอกปากมันสาใส่กันทั้งคู่มันจะจบไหมไม่จบแล้วเราบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วไม่อยากทำแค่อะไรก็แค่หยุดแค่นั้นเอง แต่ประเด็นปัญหาคือเราไม่ยอมหยุดตัวเราเองอ่ะไม่ยอมหยุดในการที่จะหุบปากอ่ะไม่ยอมหยุดใจตัวเองในการคิดประทุษร้ายต่อเขาไม่ยอมหยุดใจในการเอาชนะต่อคู่ครองของตนเอง สรุปว่าเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นศัตรูหมู่อาฆาตกันสรุปเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันสรุปเราจะเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเราจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นศัตรูหมู่อาฆาตเป็นคู่แค้นตลอดชีวิตในชีวิตคู่ของเราเราจะเป็นอะไรกันแน่ ทำไมการมีชีวิตคู่จ้องจะเอาแต่การชนะกันเพียงอย่างเดียว มันเอาแพ้ไม่ได้เหรอมันเอาเสมอกันไม่ได้เหรอหรือมันเอาอุเบกขาไม่ได้เหรอทำไมต้องเอาชนะเท่านั้น แต่ปัญหาเราทุกวันนี้มันทะเลาะกันเพราะอะไรมันเอาแต่ชนะเธอต้องผิดฉันต้องถูกเธอต้องทำตามความพอใจฉันฉันไม่ทำตามความพอใจเธอก็ได้แต่เธอต้องทำตามความพอใจฉันเท่านั้นคำถามคือทำไมมันต้องเป็นไปในเวนั้นตลอดเวลา ทำไมไม่เดินสู่การแก้ไขในเรื่องนี้อ่ะทำไมเราไม่แก้ไขตัวเองใหม่อ่ะคำถามคือทำไมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างร้ายกาจในปัจจุบัน มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ทำให้เราเนี่ยล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตคู่ ปากเราพูดว่าอยากจะเลิกทะเลาะ ปากพูดแต่ใจหยุดไหม ไม่หยุดเมื่อใจไม่หยุดปากจะหยุดได้ไหม ย่อมหยุดไม่ได้เพราะต้นเหตุมันเกิดที่อะไรมโนกรรมคือใจเมื่อใจยังคิดปากมันก็ต้องพูดระงับยับยั้งไม่ได้ดังนั้นวิธีการหยุดปากไม่ทุ่มเถียงกันคือหยุดใจ หยุดใจในการคิดว่าเขาต้องทำตามความพอใจเราทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้นทำไมเธอไม่ทำตรงนั้นทำไมเธอไม่ทำตรงนี้ฉันบอกให้เธอวางตรงนี้ไม่รู้กี่ทีทำไมเธอไม่วางสักทีหนึ่ง ทำไมเราไม่วางอ่ะ เราบอกให้เขาวางตรงนั้นวางตรงนี้วางตรงนู้นทำไมเธอไม่วางตรงนี้ทำไมเราไม่วางสักทีหนึ่งเราน่ะวางได้แล้วบอกให้เขาวางตรงนั้นตรงนี้เจ้ากี้เจ้าการชี้ทุกอย่างแต่ตัวเราเองวางได้บ้างแล้วหรือยังตัวเราเองถืออยู่ตลอดเวลาไม่เคยวางเลยแล้วไม่เคยถืออยู่ในจุดที่ถูกต้องด้วยซ้ำวางซะเคลี้ยงทิ้งไปเลยก็ได้ไม่ต้องถืออีกต่อไปมันจะได้ไม่เหนื่อย เราเหนื่อยทุกวันนี้เพราะเราไปยุยงส่งเสริมตัวเองเนี่ยให้ทำสันดานน่ารำคาญกับสามีภรรยาของตัวเองจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมันทำด้วยกันทั้งคู่นะไม่ใช่ว่าทำคนใดคนหนึ่งมันจึงเกิดการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เราบอกว่าเข้าปีที่ห้าเข้าปีที่สี่เลิกสักทีเมื่อเข้าปีที่สี่เลิกทะเลาะกันได้แล้ว มีสติสัมปชัญญะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตของตัวเองใหม่ อย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปาก เลิกทะเลาะกันมันแค่เลิกอะแค่นั้นเองอืม กฎของพระ มีสองสองเจ็ดข้อตอนนี้ มีคนบอกว่ากฎมีหนึ่งร้อยห้าสิบข้อตกลงมีกี่ข้อกันแน่ครับในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาเขียนคำแปลว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ในบาลี แต่ คำแปลจริงๆมันต้องแปลว่าเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เกินกว่า ดังนั้นยึดภาษาไทยไม่ได้ต้องยึดบาลีเป็นหลักในไทยเนี่ยแปลว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วน ทุกฉบับแปลเหมือนกันเพราะมันยึดโยงกันมาแต่เขาสรุปกันแล้ว ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่มีการแปลใหม่ก็อาจจะมีการลื้อคำแปลนี้ใหม่ในครั้งต่อไปเพราะตอนนี้เขาแปลกันมาแบบนี้แล้วไงเขาแปลกันมาเพราะเขายึดเยืองตัวเดิมแต่ตอนนี้มันเป็นประเด็นละอีกหน่อยถ้าเขาจะเริ่มสังคายนาคือการเขาเรียกสังคายนาหรือเปล่าเขาเรียกว่าการทำชำระบำรุงในการเปลี่ยนแปลงใหม่อะเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นมหาจุฬาหรือมหามงกุฎจะชำระใหม่ด้วยการเริ่มต้นในการแปลฉบับใหม่ออกมาแปลใหม่เป็นครั้งที่ตัวนี้ตัวนี้เขาอาจจะมีการเปลี่ยนจากคำว่าถ้วนเนี่ยเป็นคำว่าเกินกว่า อาจจะเฉยๆนะอาจารย์แค่ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องแปลว่าเกินกว่าสิกขาบทร้อยห้าเกินสิกขาบทเกินกว่าร้อยห้าสิบ คำว่าเกินไม่เท่ากับถ้วน ดังนั้นจะบอกว่าถ้วนก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเกินกว่าเกินกว่าคือเกินกว่าเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คณะสงฆ์ลงมติว่าเกินกว่าสองสองเกินกว่าร้อยห้าสิบคือที่สองสองเจ็ดเกินกว่า ก็เกินกว่าไว้ก่อนเพื่อเหลือเพื่อขาดแต่เกินกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันไม่ได้ผิดมันเป็นเรื่องของอะไรการสวด การสวดดังนั้นสวดเกินไว้มันก็ดีกว่าสวดขาดถูกต้องไหมแม้มันจะร้อยห้าสิบแต่สวดขาดไว้ก็ดีกว่าไอ้สวดเกินไว้ดีกว่าดีกว่าขาดดังนั้นการสวดสองสองเจ็ดผิดไหมไม่ผิดพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามแล้วพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าการสวดเกินกว่าร้อยห้าสิบเป็นอาบัติก็ไม่ สวดเกินไปได้ยิ่งดีเลยไม่ได้ว่าผิดอะไรเลยสามารถทำได้ตามเหตุตามปัจจัยแต่สวดร้อยห้าสิบนี่จะเป็นความผิดถ้าบาลีมันแปลว่าเกินกว่าจริงๆแปลว่าถ้าสวดร้อยห้าสิบไม่เกินกว่าร้อยห้าสิบมีโทษแล้วเพราะมันแปลว่าเกินกว่า อย่างนี้นะ ประเด็นนี้แล้วแต่วินิจฉัยแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคณะสงฆ์ลงมติแล้วก็คือจะยืนยันตามมติคณะสงฆ์ก็คือสวดที่สองสองเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อประมาณนี้เนาะ การอุทิศส่วนกุศลมีจริงไหมการรับบุญกับทำบุญด้วยตนเองแตกต่างกันอย่างไร การอุทิศส่วนกุศลมีจริงแต่ภพที่ได้มีแค่เปรตอย่างอื่นไม่ได้ การรับบุญกับการทำบุญด้วยตนเองแตกต่างกันอย่างไร การรับบุญกับการทำบุญรับบุญไม่ได้นะมึงไม่ใช่เปรตนะ คนที่รับบุญได้คือเปรตนะถ้าไม่ใช่เปรตรับบุญไม่ได้นะเราเป็นมนุษย์ไม่สามารถรับบุญได้อย่าไปคิดว่าเขาทำอันนั้นทำอันนี้แล้วเท่ากับการรับบุญไม่ใช่นะ เราเนี่ย เขาแค่ฝากเราอ่ะบอกบุญเราแล้วเราก็มุทิตาจิตด้วยการเอออนุโมทนาสาธุด้วยนะ อนุโมทนากับบุญนี้ด้วยนะคำว่าอนุโมทนาแปลว่ายินดีในบุญนั้น เรายินดีอ่ะยินดีกับเขาเฮ้ยวันนี้ไปทำกฐินมาโอ้ยยินดีด้วยนะเนี่ยคำว่ายินดีเนี่ยคืออนุโมทนาด้วยนะแค่นั้นเลยโอ้ยอนุโมทนาด้วยนะนี่เรียกว่าความยินดีไม่ใช่ว่าเราไปรับเอาบุญมาแบ่งนะคำว่าแบ่งมันแบ่งไม่ได้เขานะได้เต็มๆแต่เราได้โดยมุทิตาจิตคือระลึกนึกถึงบุญนี้แบบเดียวกับที่เขาไปทำมาเราได้บุญกับเขาไหม ไม่ได้เราไม่ได้บุญกับเขานะเพราะเราไม่ได้ควักเงินสักบาทไปร่วมกฐินกับเขานะไม่ได้สละเขาเราแค่อะไรได้เป็นมุทิตาจิตคืออะไรยินดีในบุญเราได้เป็นกุศลจิตในใจแต่ไม่ได้ผลของการให้ทานนั้นการให้ทานนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะเขาเป็นคนให้ทานเขาได้เราไม่ได้ให้เราไม่ได้แต่เราได้ในการร่วมยินดีกับเขาได้ในส่วนนี้เรียกว่ามุทิตาจิต อืม ระลึกชาติมีจริงหรือเปล่าครับก็มีบุพเพนุวาสานุสยานมีญาณอย่างรู้ในอดีตก็ต้องได้ฌานอย่างน้อยก็ต้องได้ฌานสี่ขึ้นไปอ่ะถึงจะสามารถทำได้อะนะถ้าอยากรู้ลองทำฌานหนึ่งให้ได้ก่อน เมื่อฌานหนึ่งได้เดี๋ยวจะรู้เองว่าจริงหรือไม่จริงพิสูจน์ด้วยตัวเองทำฌานหนึ่งให้ได้ทำอานาปานสติจนนิวรณ์ห้าดับรู้ลมหายใจเข้าออกมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมไม่หลุดไปคิดอย่างอื่นเลยอันเนี้ยทำได้เมื่อไหร่เราจะรู้เลยว่าการย้อนไปในอดีตมีจริงไหมอยากรู้ต้องทดลองพระเจ้าเนี่ยท้าให้ทุกคนทดลองหมดอย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงไปทดลองด้วยการไปทำใช้ได้ทำได้ตอนไหนรู้ตอนนั้นทำไม่ได้ก็รอต่อไป ขอถามอาจารย์เบียร์ค่ะว่าปัจจุบันนี้ พิธีกรรมเกิดขึ้นจาก จากวัดต่างๆคือพิธีตัดกรรมแบบนี้เขาเรียกพิธีทางศาสนาพุทธหรือไม่ครับไม่ใช่จ้า พิธีทางศาสนาพุทธไม่มีอะไรเลยไม่มีการตัดกรรมก็ไม่มีวิธีการตัดกรรมทางเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปดอริยะอัฏฐังคิกมรรคนั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา มรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นหนทางในการทำให้ดับไปโดยไม่เหลือแห่งกรรมหรือเป็นหนทางในการทำให้สิ้นไปแห่งกรรม คือการกระทำ มรรคแปดเป็นกรรมไม่ขาวไม่ดำ เมื่อทำกรรมไม่ขาวทำกรรมไม่ดำย่อมให้ผลไม่ขาวไม่ดำก็คือไม่ให้ผลอะไรเลยคือมันไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นกรรมดำย่อมให้ผลดำกรรมขาวย่อมให้ผลขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวย่อมไม่ให้ผลทั้งดำและขาวมรรคแปด เนี่ยคือการให้ผลของกรรม เพราะฉะนั้นพิธีกรรมในศาสนาพุทธไม่มีการตัดกรรมพิธีเอาสายสิญจน์โยงหัวเอาผ้าขาวมาคลุมนอนในโลงศพบางสกุลเบงบางสกุลตายอนิจจังวัฏสังขาราพวกนี้ไม่มีทั้งนั้นไม่ใช่พิธีกรรมในศาสนาพุทธนี่ไปปรุงแต่งกันเองจนเกิดความเห็นผิดคิดว่าจะสามารถสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตเราหรือสามารถล้างกรรมเก่าในชีวิตเราได้ มันล้างไม่ได้นะอดีตมันจบไปแล้วต้องรับผลนะจบไปแล้ว วิธีการคืออะไรสร้างเหตุในปัจจุบันใหม่ให้ดีขึ้นใครเป็นเบาหวานแล้วสามารถลบล้างเบาหวานออกจากตัวเองได้บ้าง ไม่ได้นะต้องอะไรสร้างเหตุปัจจัยในการเยียวยารักษาตัวเองต่อไปเรื่อยๆตามเหตุตามผลใช่ไหม ใครเป็นมะเร็งแล้วสามารถล้างมะเร็งออกไปได้บ้าง ไม่ได้ต้องหาเหตุปัจจัยในการสร้างไปจนกว่าเชื้อมะเร็งมันจะหมดไปด้วยการรักษาทางการแพทย์หรือรักษาทางไหนก็แล้วแต่ถูกต้องไหมมันต้องสร้างเหตุปัจจัยในที่ไหนปัจจุบันย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ไหม ไม่ได้นะถ้าเรารู้ต้นเหตุว่าเฮ้ยต้นเหตุของการเป็นมะเร็งของเราเกิดจากการที่เราเนี่ยกินเยอะย้อนกลับไปแก้วิธีการกินในอดีตได้ไหมไม่ได้วิธีการอะไรกินในปัจจุบันเปลี่ยนวิธีการกินใหม่ไปหาวิธีกินดูซิว่าอะไรไม่ไม่เป็นตัวเพิ่มเชื้อมะเร็งไม่เป็นตัวเพิ่มเชื้ออะไรต่างๆนานาให้มันกระจายตัวไปมากขึ้นไปหาวิธีการเหล่านั้นดังนั้นการกินอาหารในปัจจุบันจึงต้องสำรวมเรากลับไปแก้อาหารการกินในอดีตได้ไหมเพื่อให้เบาหวานหายทำได้ไหมไม่ได้แต่เราแก้อาหารการกินในปัจจุบันเพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่คงตัวในปัจจุบันได้ถูกต้องป่ะดังนั้นการตัดกรรมหรือการแก้กรรมในอดีตชาติไม่มีผลจริงในปัจจุบันเราต้องสร้างเหตุในปัจจุบันเพื่อให้ผลตัวใหม่เนี่ยมันส่งผลต่อไปส่วนในกรรมเก่าที่มันส่งผลก็ต้องปล่อยให้มันส่งผลไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราคือแก้ไขที่ปัจจุบันแล้วเดี๋ยวเวลาวิบากกรรมมันส่งผลไปไอ้กรรมดีใหม่ตัวเนี้ยมันจะส่งผลคู่กันไปทำให้เราเนี่ยมีทุกข์น้อยสุขมาก นี่เนาะ ถามอาจารย์เบียร์ค่ะว่าผู้รู้ธรรมกับผู้เข้าถึงธรรมแตกต่างกันอย่างไรครับ และอาจารย์เป็นผู้รู้หรือผู้เข้าถึงคะขอบคุณค่ะเหมือนกันแหละจะรู้จะถึงอ่ะ รู้คือมันรู้อะไรอ่ะรู้แล้วมันละได้ไหมล่ะถ้ารู้แล้วไม่ละมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรไง เราเป็นรู้รู้กันเท่านั้นคำว่ารู้ของเรามันรู้หมายความอะไรรู้โดยตำรับตำรารู้โดยตายโดยปริยัติแต่ไม่รู้โดยการหลักการปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติจนเห็นผลได้ตัวเองมันก็ไม่เรียกว่ารู้ เข้าถึงมันเข้าถึงอะไรอ่ะ คำถามถ้าเราเข้าถึงเข้าถึงความจริงไหมถ้าเข้าถึงสัจจะความจริงคือหลักอริยสัจสี่เข้าถึงแล้วแล้วเข้าถึงการละทิ้งได้แล้วหรือยัง บางทีมันเข้าถึงคือเข้าใจหมดทุกอย่างเลยแต่ละทิ้งอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ก็ไม่ช่วยช่วยอะไรดังนั้นอย่าไปใช้คำมาสับเข้ารู้เข้าถึงเข้าทำอะไรไม่ไม่มีเท่านั้นนะ ถ้าบรรลุก็คือบรรลุบรรลุธรรมก็คือเป็นโสดาสกทาอนาคาอรหันต์พุทธเจ้าเรียกแบบนี้ไปเลยอันนี้มันเป็นคำประดิษฐ์ประดอยที่เราไปไปประดิษฐ์ประดอยกันเองนะพระโดยพระพุทธเจ้าใช้เนี่ยพระพุทธเจ้ายิงตรงไปที่อริยบุคคลเลยเมื่อคนนี้บรรลุธรรมเข้าใจตามหลักอริยสัจสี่แล้วเขาจะขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตจนวันตายของข้าพเจ้าด้วยการขอฝากตัวเป็นอุบาสกอุบาสิกาขอถึงซึ่งพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งตลอดชั่วชีวิตนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปในโสดาบันแล้วเพราะอะไรอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวแล้วพระเจ้าก็พยากรณ์แล้วว่าคนนี้เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน ตนเองก็พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าฉันนี่แหละเป็นโสดาบันเรียบร้อยแล้วเพราะสังโยชน์สามขาดออกจากกันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคำที่พระพุทธเจ้าใช้จะใช้คำว่ายิงตรงไปเลยคือคนนี้อริยบุคคลขั้นไหนจะไม่ใช้ว่ารู้ธรรมเข้าถึงธรรมไม่ใช้เพราะอะไร